สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะ ก็สิได้มาเกี่ยวข้าว เบิ่งดูพุ้น ทางหลังข่อยเป็นจั่งใดพี่น้อง เหลืองคักบ่ <laughs> มันพร้อมที่สิเกี่ยวแล้วเด้ เนาะ <laughs> เอา นัดรถเกี่ยวไว้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาง่ายบ่ เนาะ ถ้าเบิ่งตอนเกี่ยวเด้อ โอ้ย พี่น้อง พาเบิ่งข้าว เกี่ยวข้าว ดูสินั่นน่ะ นาเรา เหลืองอยู่ท่งเดียว เนาะ เหลืองอยู่ท่งเดียว มื้อวานน้องสาวกะมาเนอะไว้นี่ เห็นบ่ เนอะข้าวไว้ถ้าเกี่ยว นี่ เนอะบ่ให้มันติดคูนแท้ ให้มันเกี่ยวได้สะดวก มีทั้งป่าอ้อยเด้พี่น้อง เห็นบ่ ป่าอ้อย อยู่คนละฟากทาง นี่ นาข้างๆ เพิ่นก็บ่ทันได้ใกล้ว่าสิเกี่ยวดอก กำลังพอดีเหมา เนาะ กะสิมีแต่นาเจ้าของนี่ล่ะ พอเกี่ยว นะครับ ก็บ่หลายดอกพี่น้อง ประมาณ 7 ไร่ 7 ไร่กว่าๆ นี่ล่ะ ที่มันเหลือง ส่วนอื่นกะบ่ทันได้ มีอยู่ 2 ไฮ่มั้ง ที่บ่ทันได้สุก แล้วก็ถอกยอดออก ลมดีดีพี่น้อง ลมสวยสวย คือว่าล่ะมันใกล้เข้าฤดูหนาว มื้อนี้มีสมุนมานำเด้เนี่ย ส่องจ่องป่องอยู่นั่น เห็นบ่นั่น ลาวส่องจ่องป่องอยู่นั่น สมุน หมาน้อยพี่น้อง เอ้ย มึงดู แต่ว่าน้ำมันก็แห้งแล้วล่ะ น้ำมันก็แห้งแล้วนี่ มันบกเบิดแล้วเด้ ทางนี้นาเขาเจ้า ยามฝนยามอันนี้ เขาเจ้าสิหงยากอยู่ดอก เพราะมันเป็นนาดินทราย นะครับ แต่ว่าออนซอนข้าวเขาเจ้าเนาะพี่น้อง เบิ่งนี่ วัวๆ อยู่ นาหว่านคือกันล่ะ แต่ว่าทรงฮวงก็บ่เท่าใดดอก งามแต่ต้น ฮวงก็บ่ได้ปานใด แต่ว่าทางนี้ก็พอได้อยู่เด้ล่ะ นี่พอได้อยู่นะ มันก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ มันก็สิพอได้อยู่ อารมณ์ก็พอได้อยู่นะครับ ลมวือวือ ลมแฮง ลมแฮงอยู่พี่น้อง เสียงลมพัด โอ้ย ปานใดแล้ว รถเกี่ยวสิมา นัดแล้วก็ยังไม่มา มาแล้วก็ยังไม่นัด ทางพี้ไคอยู่เด้พี่น้อง นี่ ไฮ่ทางพี้ แต่ว่าไฮ่ทางลุ่ม ไฮ่ใกล้เถียงน่ะ บ่เท่าใด มันมีแต่ต้นหญ้าน่ะ ไฮ่ใกล้เถียงน่ะ มันสิมีแต่ต้นหญ้า มันบ่ค่อยอันนี้ปานใด นั่นเห็นบ่ เอ้า โอ้ย สะออนข้าวคน ซุมเขียวเต็มท่งกะหลาย พุ้นน่ะ เต็มอยู่ สะออนยามนี่ล่ะพี่น้อง ยามเกี่ยวนี่ล่ะ ได้ผลผลิต ถ้าเฮาบำรุงดีๆ ดูแลดีๆ การทำนาของเกษตรกรเฮาก็สิได้ผลผลิตดีนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้มันก็บ่แพ้แต่สิแพ้สารเคมีดอก คันสังเกตเบิ่งว่าไฮ่นาพวกเฮ็ดนาแถบๆ นี้เพิ่นเฮ็ดนาแบบใส่ปุ๋ยอะนะ ใส่ปุ๋ยเคมี มันก็จะงามอยู่ แต่ว่าความเสี่ยงที่สิเกิดสารเคมีตกค้างมันก็หลายเนาะ บ่ว่าเพิ่นว่าโตละว่า สัตว์นางอ่างหญ้ามากินหญ้ากินยูก็ถืกสารตกค้างไป แล้วบัดทีนี้คนก็ไปบริโภคนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็สิเกิด เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ก็สิเกิดโรคเกิดภัยนะ ตามมานะครับ เกิดจากการบริโภคสารเคมีตกค้างใน ข้าวน้ำซ้ำปลาที่เฮากินลงไปนี่แหละ เอาพี่น้อง ไฮ่นี่ยังมีน้ำอยู่เด้นี่ นี่ เบิ่งดู ยังมีน้ำออเจาะอยู่ แสดงว่าแถวนี้ยังซุ่มอยู่ ยังซุ่มอยู่ แต่ว่าซ่อนข้าวเขาเจ้าเนาะ ข้าวนา อันนี้รู้สึกสิเป็นข้าวเจ้ามั้ง อันนี้ก็ข้าวเจ้าคือกันนี่พี่น้อง ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าดอ น้องสาวนึกว่าใส่ข้าวเจ้าที่มันบ่แม่นข้าวเจ้าดอนะ ปรากฏว่ามันสุกก่อนหมู่ โอ้ย ตาย เฮ็ดจั่งใดว่าซั่นดอก ก็เลยว่า เอ้า เกี่ยวก็เกี่ยวตั๊ว สิเป็นหยัง นาเฮามันบ่มีน้ำขังอยู่แล้วนะครับ ไม่มีน้ำขังอยู่แล้ว เราสามารถที่จะเกี่ยวได้เลย นี่ แต่ปานนั้นก็ยังมีอีกสองไฮ่เด้พี่น้อง ไฮ่บักใหญ่หนึ่ง บ่ทันได้สุก นี่ เป็นใส่ข้าวผิดประเภท นี่เห็นบ่นี่ ใส่ข้าวคนละประเภท อันนั้นมันสิไวแสง มันก็เลยสุกไว อันนี้มันเป็นข้าวไปเป็นตามฤดู เบิ่งดูพี่น้อง ฮวงทันเถาะ ฮวงอันพอทันตรงก็มี หาจักสิจั่งใด เนี่ย ฮวงที่ทันตรงก็มี ฮวงที่บ่ทันสุก บ่ทันทอดก็มี ก็บ่ค่อยปานใดดอกไฮ่นี่ เบิ่งทรงแล้วก็ได้ แนวนาหว่านเนาะ เราต้องทำใจเด้ เสียผลผลิตไปส่วนหนึ่ง ยอมได้มาซึ่งความสะดวกสำบายของเฮานะฮะ จำเป็น อีกอย่างหนึ่ง ซุมื้อนี้แรงงานมันน้อย คนที่เคยทำนาในระบบเก่าๆ ระบบเดิมๆ ที่ใช้แรงงานคนดำ ก็เริ่มสิเข้าสู่วัยชรานะครับ วัยที่บ่มีแฮงที่สิเฮ็ดแล้วนะครับ จำเป็น โอ้ย ซอนเนาะพี่น้อง เบิ่งในข้าวเขาเจ้า เอ้า ยังมีปลาบ่อนจวดเจียจวดเจียอยู่เด้พี่น้อง ไฮ่นี่น้ำบ่ทันบกเด้นี่ เอ้า มีปลาขอนนำบ่ โอ้ เอ้า คือจั่งได้ยินเสียงปลาแล่นจบเจ็บจบเจ็บอยู่ สงสัยมันมีน้ำมั้งไฮ่นี่ เพีย ข้าวเขาเจ้าอีกนาหนึ่งพี่น้อง เขาเจ้าใส่ข้าวเหนียว โอ้ย สะออนหลาย อันนี้คือนาดำเด้อ อันนี้นาดำ นาดำเพิ่นก็สิออกฮวงแบบสมบูรณ์แบบนะ เบิ่ง ฮวงก็สิใหญ่ๆ ฮวงก็สิใหญ่ ต่างกันกับนาหว่านเฮา ก็สิเป็นระบบระเบียบนะครับ ต้นข้าวก็สิเป็นระบบระเบียบ เอ้า มันมีปลาขอนบ่ มีปลาขอนติ โอ้ มีปลาขอนมั้ง น้ำมันยังอยู่ นี่มุมนี่ นี่มุมนี่ยังอยู่น้ำ เห็นบ่ โอ้ เอ้า ก็เป็นไปตามระบบนิเวศเพิ่นล่ะ มีฮอดฮอยคนใส่กบ ใส่เบ็ดกบนี่ เห็นบ่พี่น้อง คนก็สิมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ใส่เบ็ดกบ เพิ่นไม่เห็นแต่ฮอยเพิ่น <laughs> โอ้ย สะออนเนาะ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ข้าวเต็มเลย สุดยอด สุดยอด ข้าวสวย ข้าวสวย บ่แม่นข้าวเจ้าเด้ ข้าวสวย ข้าวงามน่ะนะ เบิ่งแหน่พี่น้อง นี่ ฮวงแหม โอ้ย สะออน คันข้าวเป็นราคา คือสิดี ก็อยากให้รัฐบาลเพิ่นเบิ่งแยงเกษตรกรอยู่ล่ะ ผู้ปลูกข้าวเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เพิ่นก็หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเนาะพี่น้องเนาะ ส่าสิได้แต่ละฮวง ส่าสิได้แต่ละเม็ด ลงทุนหลายเด้ ซุมื้อนี้เกษตรกรรม เกษตรกรทำนานี่ ลงทุนหลาย บ่ว่าสิเป็นค่าแรง จ้างเครื่องจักร รถไถนั่นล่ะ เครื่องจักร รถเกี่ยวนะครับ การหว่านดำ การคาดไถ ทุกสิ่งอย่างเป็นต้นทุนเบิดพี่น้อง บ่พอยังสิพวก ปุ๋ย พวกปุ๋ย ปุ๋ยบำรุงนะครับ ปุ๋ยก็แล้วแต่ยี่ห้ออีกล่ะ คุณภาพของปุ๋ยอีกล่ะ บ่ฮู้ว่าเคมีที่เพิ่นบรรจุลงในเม็ดปุ๋ยอะ มันมีอิหยังแหน่ บางสิ่งบางอย่างก็เป็นสารเคมีตกค้าง เฮ็ดให้ผู้บริโภคเนี่ย เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ทีหลัง สังเกตบ่พี่น้อง พวกมะลงมะเร็งนี่ก็มาจากการกินการอยู่ของคนเฮานี่แหละ บางเทื่อก็เลือกบ่ได้เนาะ จั่งตัวผู้เว้าเองนี่ เวลาไปตลาดเนี่ย ก็จักสิเลือกจั่งใดอะนะ บางทีไทบ้าน ซุมื้อวิธีการค้าการขายนำตลาดเนี่ย ไทบ้านเพิ่นก็รับสินค้ามาขายจากพ่อค้าคนกลางคือกัน เฮาก็เลือกบ่ได้ คันสิว่าเป็นพืชพันธุ์ของไทบ้านที่เอามาขายอะ ก็น้อยอะนะ อีกอย่างหนึ่ง คนซุมื้อนี้นิยมบริโภคสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบ สวยๆ งามๆ นะฮะ ก็บ่ได้คำนึงถึงว่าบริโภคเข้าไปหรือกินเข้าไปแล้วสิเป็นจั่งใด เอาพี่น้อง สิพาเบิ่งอันนี้ <laughs> มันอิหยังนี่คือเตี้ยแท้ เอา ข้าวพันธุ์อิหยังนี่ อย่าว่าพันธุ์อีเตี้ยเด้อนี่เด้อ เนี่ย คือต้นน้อยแท้ เอาเจาะอยู่ <laughs> อันนี้แฮ่งว่า อันนี้ก็ถอกอยู่คือกันนี่ เนี่ย เบิ่งดูนี่ ต้นน้อยๆ เองเด้พี่น้อง ต้นน้อยๆ แต่ว่าฮวงก็บ่ดกปานใดดอก มันเป็นข้าวพันธุ์เตี้ย เขาเจ้าเอามาใส่ บางเทื่อการเลือกพันธุ์ข้าวก็ต้องเบิ่งเด้เนาะ ว่ากับการพื้นที่การเพาะปลูกเฮามันเหมาะสมกันบ่ จั่งสิได้ผลผลิตที่มันคุ้มค่าน่ะนะ โอ้ย เหลียวไปทางใดก็มีความสุขพี่น้อง ความสุขของคนทำนานะครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะ ลมพัดฮวงข้าว ปลิวไสว พัดตามใบนา มันสิมีเพลงผู้หนึ่งเว้าไว้อยู่เด้ เพลงไอ้ไหมไทยนะฮะ มันสิมีเพลงหนึ่งเพิ่นร้องไว้อยู่ สะออน สะออน สะออนมากๆ เลย เนี่ย ทำยังไงได้นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ดู โอ้ย ออนซอน ออนซอน นี่แหละยามชาวนาเพิ่นสิดีใจกะยามนี่ล่ะพี่น้อง ยามเกี่ยวนี่ล่ะ เห็นผลผลิตออกมาแล้ว ก็ดีใจนำผู้เพิ่นได้ข้าวได้น้ำ เสียดายแต่ราคามันนี่แหล้ว ฮอดยามขายเพิ่นว่าข้าวลง ราคาลง ลงบ่พอเด้พี่น้อง หักโน่นหักนี่ ความชื้น สิ่งเจือปนเยอะแยะไปเบิด ทุกสิ่งอย่างที่เขาสิบ่ให้เฮานะครับ กะ นี่คือวิถีชีวิตชาวนาของเฮา ซึ่งทำมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ แต่ปู่ย่าตายายแล้ว ว่านี่ล่ะคือรากฐานชีวิตดั้งเดิมของคนอีสานบ้านเฮานะครับ บางเทื่อคนหนุ่มคนสาวก็ต้องหันกลับมาเบิ่ง หันหลังกลับมาเบิ่งว่า วิถีชีวิตของบ้านเฮา มันสิเลือนลางไปบ่ เฮาสิสืบสานสืบทอด วิถีชีวิตชาวนา ให้มันควบคู่ไปกับสิ่งที่มันพัฒนาซุมื้อคือเทคโนโลยี บ่ว่าสิเป็นเทคโนโลยีทางการเกษตร เทคโนโลยีทางการผลิตนะครับ หรือว่าเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ที่จะต้องมาสร้างให้พืชพันธุ์ธัญญาหารให้มันดีขึ้นนะครับ พัฒนาเม็ดพันธุ์ขึ้นซี้นะ เฮ็ดจั่งใดวิเคราะห์วิจัยว่าดินที่เฮาปลูกข้าวอยู่เนี่ย ควรที่สิเฮ็ดจั่งใดนะครับ อันนี้ก็จำเป็นคือกัน ดังนั้นก็บ่ได้อยากให้ลูกหลานรุ่นใหม่ใหญ่รุ่น ถิ่มรากฐานของวิถีชีวิตบ้านเฮาไปนะครับ เข้าใจอยู่ว่าซุมื้อการขับเคลื่อนชีวิตก็ต้องมีเงินมีทองนั่นล่ะ แต่ว่าฮอดยามเฮาก็ต้องมาเบิ่งมาแยง มาดูแลนะครับ อย่าถิ่มให้พ่อแม่เฒ่าๆ แก่ๆ เพิ่นดูแลกันเองนะครับ มันก็สิลำบากเนาะ บางหม่องนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นมาแล้ว นาหลายๆ เพิ่นก็ปล่อย หรือก็ขาย ลูกหลานก็ขาย ขายแล้วเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่ ไปเช่าเขาอยู่ ไปเช่าเขาเฮ็ด อันนั้นมันก็บ่ถูกบ่ต้องปานใดเนาะ เนี่ย ถ้าเฮามีที่มีทาง เฮาก็ดูแลนะครับ ดูแลสืบทอด ให้มันเป็นมรดกนะครับ มรดกทางชีวิต มรดกทางวิถีชีวิตของลูกชาวนาเฮานะครับ โอ้ย ซอนข้าวเขาเจ้าเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ มีแต่ฮวงใหญ่ๆ แต่ว่าคันลมมานี่ ลาบไปหน้ากองเลยเด้นี่ คันสูงๆ สิ นี่ มาคักแล้ว ลม เขาเจ้าก็สิมีสาน้ำเด้พี่น้อง เขาเจ้าสิขุดสาไว้ถ้าเลี้ยงปลานำนะฮะ นี่ ขุดสาไว้เลี้ยงปลานำ ก็ไว้ให้งัวให้ควายกินยามแล้ง พอได้ลงกินนะครับ ยามนี้ก็เลี้ยงปลาพุ้นละ เลาะปีใหม่ หรือสงกรานต์ เพิ่นก็สิพากันมาสูบปลา มาตึกเอาปลาอยู่หนองนี่แหละ ไปกินกัน เป็นการฉลองในครอบครัว อันนั้นก็เป็นเทศกาลหนึ่งที่สามารถที่จะรวมพลคนในครอบครัวของเฮาให้มาตุ้มโฮมกันได้นะครับ อันนี้ก็ดีอยู่ในวิถีสังคมไทย แต่ถ้าเป็นวิถีสังคมของคนต่างชาติหรือว่าต่างเผ่าเนี่ย เพิ่นจะมีวิถีของเพิ่นนะ การรวมตัวการอะไรเนี่ย ก็จะเฉพาะเทศกาลจำเป็นนะครับ เฮาก็คล้ายๆ กัน แต่ว่าวิถีไผวิถีมันนะครับ คนอีสานก็สิฮักแพงมั่นแก่นกันนะครับ ซุมื้อคนเฒ่าคนแก่มันหลาย เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้าน ถ้าลูกถ้าเต้ามาแต่เฮ็ดการเฮ็ดงาน นะฮะ นี่ล่ะ โอ้ย จะเป็นเขาเจ้ามีข้าวงามให้ ดูล่ะ เอาพี่น้อง เบิ่งไปนำกัน ข้าวทุ่งรวงทองก็มี ข้าวทุ่งรวงเขียวก็มี โอ้ สะออน สะออน นาเพิ่นน้ำขังเนาะ นาเพิ่นอยู่ฮ่อมหรือจั่งใด นาเจ้าของอยู่โน่นบ่ คือที่ติดกันอยู่ <laughs> เอ้ย เบิ่งดู เบิ่งดู ทีแรกก็ว่าบ่คือล่ะ บัดนี้เป็นจั่งใดจั่งหนาจั่งแน่นแท้ ข้าวทุ่งรวงทอง สวยๆ บรรยากาศสวยๆ สุดยอด เป็นไงพี่น้อง พาชมบรรยากาศ การทำไร่ทำนา ข้าวน้ำซ้ำปลา นะฮะ ว่าสิงามส่ำใด กะสำหรับตอนนี้กะ สำหรับคลิปนี้กะสิขอฝากบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่งอีกตอนรถไถเพิ่น เอ้ย รถเกี่ยวเพิ่นมาเกี่ยวข้าว บรรยากาศสิเป็นจั่งใดนั้นกะสิพาพี่น้องรับชมอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ